โกมุโกมุ fruit นะครับนี่ผลโกมุโกมุ fruit นะครับทุกคน มากินกันเลยผลโกมุโกมุ fruit กินงำงำ ก็จะเป็นผลผลนิกะมาจากไหนวะ อันนี้นะ ก็เนี่ย ปืนฉีดเหงือกนะครับ ตุ้ม นี่ปืนบาซูก้า แล้วก็แปลงร่างเป็นร่างนี่นะ มนุษย์เด้งดึง นี่เห็นไหมอ้าวทำไมหน้าหาย นี่นะครับคือเป็นประมาณนี้ หน้าหายหน้าบัก skill แรกนี่ก็จะเปลี่ยนไป จะเป็นการต่อยนะครับ skill บาซูก้าก็จะเป็น ยิงรัวๆนะครับต่อไป skill กระสุนยางนะ ยิงหมัดลงเข้าไปยิงหมัดไปรัวๆเลย โว้ว แล้วก็สามารถบินได้ เรื่อยๆเลยนะครับคุณ ประมาณนี้ <coughs> โอเค ก็ขอกลับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน bye bye